สวัสดีค่ะ มาพบกับ jk นะคะ แนะนำรถยนต์ปี ศูนย์แปด แต่แจ้งจดทะเบียนปี ศูนย์เก้า นะคะ คันนี้ นิสสัน ทีด้าค่ะ ราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาท เน้นขายเงินสดอย่างเดียวนะคะ เป็นรถบ้านแท้ๆค่ะ เกียร์ออโต้ เชื้อเพลิงเป็นน้ำมันล้วนนะคะ ไม่เคยติดแก๊สค่ะ ขับขี่สบายนะคะ เครื่องดีนิ่งๆเงียบๆนะคะ เกียร์ดีสีสวยเดิมๆ มีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งาน แต่โดยรวมแล้วไม่น่าเกลียดค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังนะคะ สวยสะอาด แอร์เย็น ช่วงล่างดี รถสวยหน้าตาแบบเดิมๆเลยทีเดียวนะคะ ภาษีพรบมีให้ครบค่ะ พร้อมใช้งานเลยทีเดียว ขับขี่ทางใกล้ทางไกลไปกันได้สบายค่ะทุกท่านในราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รถยนต์คันนี้นะคะ อยู่แถวโลตัสพระรามสองค่ะ เบอร์โทรผู้ขายสามารถติดต่อโทรคุยสอบถามเพิ่มเติมและนัดดูรถตัวจริงได้นะคะ ติดต่อไปยังเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้ได้เลย มีทั้งรายละเอียด มีทั้งเบอร์ติดต่อผู้ขายนะคะ อยู่ที่ใต้คลิป แอดมินใส่ไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ทั้งหมดค่ะ สำหรับวันนี้แนะนำไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ